เออมาชุดไหนเพลงถึงโดนจริง ๆ แล้วก็คนก็เหมือนกับว่ารู้แล้วว่าเฮ้ยนี่ของ A-mob นะนี่ของ A-mob นะใช่ป่ะเพลงเหงาอยู่ในชุดที่เท่าไหร่คะ
เพลงเหงาครับเพลงเหงา ฮะ ก็เป็นชุดที่สามแต่ตอนนั้นคือแบบว่าก็ยังเด็กอยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนที่เริ่มออกชุดแรกนี่อายุยังไม่ถึงยี่สิบเลยครับส่วนหมดสัญญาฉบับฉบับแรกปุ๊บผมไปทำเป็นเป็นอัลบั้มเป็นเอ่อเป็นใต้ดินน่ะไม่ได้คือไม่
ไม่ได้ไม่ได้ออกสื่อ
ไม่ประสบความสำเร็จโชคดีที่ได้ได้รับรางวัลสีสันอวอร์ดศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยมสาขาร็อก
อืม
ครับ
อย่าหยุดรักฉัน ได้ไหม ที่รักขอที่เธอ แค่นี้ก็สุขใจ เมื่อได้เห็นเธอดูสดใส ทำไมเธอไม่โทรมาหา ทำไมเธอไม่รีบมาหา ก่อนที่ฉันจะเหงาตาย